จุดเริ่มต้นของคนที่อ่อนอังกฤษแล้วอยากจะผ่านอังกฤษโดยเฉพาะสนามกพนะครับเราต้องโฟกัสที่การสะสมคำศัพท์และรูปประโยคไม่ใช่ไม่ใช่สูตรลัดไม่ใช่วิชามารอะไรแบบนั้นเพราะว่าไอ้พวกสูตรลัดอะไรพวกนี้มันจะใช้กับเรื่องของเอ่อข้อสอบ grammar ซะเยอะนะครับซึ่ง grammar มันมีห้าข้อ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณสอบผ่านมันคือการอ่านบทความซึ่งอย่างข้อสอบกพบทความมีบทความยาวสองชุดชุดละห้าก็สิบแล้วถูกไหม conversation ถ้าแปลไม่ออกไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันก็ทำข้อสอบไม่ได้นะอีกห้าเรื่องก็เรื่อง vocabulary ก็คือเรื่องเรื่องคำศัพท์เนี่ยแล้วถ้าไม่รู้คำศัพท์จะไปเดาจะไปใช้เทคนิคอะไรมันก็ทำแทบไม่ได้มันก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น สามสิบวันที่เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณสักอย่างมากก็ยี่สิบนาทีต่อหนึ่งคลิป ในสามสิบในสามสิบคลิปเนี่ยครับสามสิบตอนเนี้ยคุณจะได้คำศัพท์เยอะมากนะครับและเฉพาะคลิปนี้ได้ไปแล้วสามสิบห้านะผมลองนับดูก่อนที่จะมาเริ่มทำการติวนะครับเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยได้ไปสามสิบห้าคำ นะย้ำอีกทีว่าผมเอามาจากไหนผมเอามาจากพวกคลังข้อสอบคลังจดหมายคลังบทความของพวกสถาบันภาษาซึ่งมันอยู่ในระดับในทางวิชาการทางภาษาเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับข้อสอบกพศัพท์จะไม่ยากเกินไปและก็ไม่ง่ายเกินไปโฟกัสได้เต็มๆนะครับ รูปแบบที่เอามาวันนี้ดูก่อนนะมันจะมี date for written by แล้วก็มีเนื้อหาตึ๊ดๆๆอันนี้มันคือพวกจดหมายซึ่งในการสอบกพคุณจะเจออย่างน้อยๆหนึ่งอ่าห้าข้อนะครับจะเป็นบทความจะยาวกว่านี้นะแต่ผม เป็นการปูพื้นนะตัดมาให้ดูแค่นี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถามเราตรงนี้ครับ considerable แปลว่าอะไรตึ๊ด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 นะแต่เวลาคุณไปสอบกพจริงมันจะถามเป็นเนื้อหานะเป็นเรื่องราวแต่อันนี้มันเหมือนเป็นการทบทวนคำศัพท์นะครับก็เลยจะถามศัพท์แปลศัพท์เป็นศัพท์นะอันนี้อาจจะออก vocabulary ก็ได้ด้วยรูปแบบการถามแบบนี้นะครับ vocabulary ก็มีอีกห้าข้อซึ่งไม่สามารถใช้วิชามารอะไรได้นะครับไม่สามารถใช้ใช้สูตรลัดใดๆได้นะถ้าไม่รู้ก็ตอบแทบไม่ได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนอื่นเรามาดูหัวข้อก่อนถ้าอ่านหัวข้อแล้วพอจะเดาได้ว่ามันคืออะไรเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะง่ายลงเยอะแล้วครับนะ estimate of service นะคำนี้คือสิ่งที่ถ้าคุณทำงานนะ ทำงานบริษัทเนี่ยไม่ต้องบริษัทอินเตอร์หรอกบริษัทบริษัทสัญชาติจีนบริษัทคนไทยแบบนี้ก็จะเจอคำนี้ครับแทบจะเป็นทับศัพท์ของคนทำงานแล้ว นะอย่ามาบอกว่าโอ้โหศัพท์ยากศัพท์ไกลตัวเขาใช้กันในวงการคนทำงานแล้วครับมันไม่มีอะไรที่ไกลตัวเลยนะ estimate of service เนี่ยถ้าเจอหัวจดหมายแบบนี้ครับมันคือใบประประเมินเขาเรียกอะไรประมาณการค่าบริการนะครับค่าซ่อมแซมค่าบริการ ในที่ทำงานคุณอาจจะมีแบบคอมพิวเตอร์พังแล้วถึงรอบปีเขาก็จะมาแบบ maintenance น่ะเขาเรียกอะไรมามาบำรุงรักษาให้อย่างเงี้ยหรือบ้านออฟฟิศอย่างเงี้ยมันจะมีพังผุพังในในรอบปีเขาก็จะมีเหมือนกับ เข้ามารับเหมาแล้วก็มาตก ซ่อมแซมออฟฟิศแล้วเขาก็จะส่งใบนี้มาครับใบ estimate of service อันนี้เป็นทับศัพท์จำไปใช้ได้เลยต่อให้ไม่สอบกพจะไปสมัครงานบริษัทถ้าคุณไม่รู้คุณทำงานในเมืองไทยไม่ได้เพราะบริษัทเอกชนเนี่ยหัวข้อจดหมายแบบนี้เขาใช้เป็นเป็นทับศัพท์ไปแล้วไม่มีใครมาเขียนใบประเมินราคาค่าบริการอะไรแบบนี้นะครับทีนี้เมื่อรู้แล้วว่าอ๋อแสดงว่าอันนี้มันคือ estimate มันแปลว่าประมาณการแปลว่าการประมาณนะครับ หัวกำลังใสกำลังปิ้งนะครับเหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะที่ที่ตรัสรู้นะครับใส่คำไปเลยนะครับใส่คำอื่นถ้ามันไม่ออก estimate เนี่ยจะออกอะไรได้อีกความหมายก็คล้ายกับคำว่า forecast ซึ่งคำนี้สอนมาแล้วในตอนตอนที่แล้วแล้วมา ที่ผมบอกว่า prefix ก็คือคำนำหน้า for มันแปลว่าอะไรครับเหมือน before before ก็สอนมาแล้ว before before มันแปลว่าอะไรก่อนถูกไหม for มันแปลว่าก่อน forearm นะ forearm คือกล้ามตรงเนี้ย แขนแขนส่วนปลายเขาก็เรียกว่า forearm forecast ก็คืออะไรพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเราก็เรียกว่า forecast นะครับหมายถึงอะไรหมายถึง เออหรือ weather forecast ข่าวพยากรณ์อากาศการพยากรณ์การประมาณการนะครับความหมายเดียวกันทีนี้ ถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยเราจะเจอคำนี้ครับ x estimately นะ estimately นะครับอันนี้เป็น adverb อะไรที่มี ly เป็น adverb เดี๋ยวค่อยสอนรายละเอียดทีหลัง ก็มักจะใช้คู่กันนะครับใช้แทนกันได้กับอีกคำหนึ่งซึ่งอีกคำนี้อีกคำนี้ผมว่าใช้มากกว่าอันนี้จำเลยนะครับแล้วอยู่ในขอบเขตที่ออกข้อสอบกพได้ด้วย นะเพราะว่าอะไรอย่างถ้าคุณเดินทางคุณจะต้องเจอคำนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เขียนไม่สวยเขียนให้ใหม่ตรงนี้นะ A P P R O X I M A T L Y นะครับ approximately นะฮะอย่างเช่นเวลานั่งเครื่องบินนะครับจะมีท่านผู้โดยสาร lady and gentlemen นะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าอะไรวะเอ่อ we will arrive in approximately two hours นะแปลว่าอะไร we will arrive เราจะไปถึงเราจะถึงถึงถึงที่หมายอ่ะถึงอย่างเช่นถึงเชียงใหม่นะครับ in approximately two hour two hour ก็คือสองชั่วโมง approximately แปลว่าอะไรประมาณสองชั่วโมงในเวลาประมาณสองชั่วโมงก็จะถึงเชียงใหม่จะถึงที่หมายนะครับคำนี้เป็นคำที่ใช้โดยแพร่หลายนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าแนวข้อสอบกพเขาจะเอาคำที่ใช้บ่อยๆมาออกนะครับคำนี้คำนี้คำนี้ความหมายเดียวกัน forecast นี่ก็เจอบ่อยในข่าวนะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ ต่อมา service นะ service ถ้าอันนี้มันง่ายเกินไปอ่ะก็คือ service แปลว่าบริการก็ได้ หรือจะแปลว่าการซ่อมแซมก็ได้ มันง่ายเกินไปนะครับ ถ้าคำว่าซ่อมข้อสอบจะออก อันนี้กพเคยออกมาแล้วนะครับ แล้วอยู่ในตัวแนวข้อสอบกพที่ที่ประกาศลงในเว็บด้วยนะในเว็บกพ repair นะ repair นี่ก็ใกล้ตัวคุณผู้หญิงเนี่ยที่เริ่มแก่นะครับ <laughs> แล้วต้องไป repair repair จิมิอ่ะ <laughs> ก็คือไปซ่อมแซมจิมิไปฟื้นฟูจิมิให้มันเหมือนสดใสเหมือนครั้งยังเยาว์วัยนะครับ repair นะหรืออีกคำหนึ่งที่ง่ายๆเลยคือ fix เนี่ย fix จะแปลว่าการออกก็ได้นะการคล้ายๆการขันน็อตเข้าไปนะให้มันให้มันติดอย่างเงี้ย fix อย่างเงี้ยให้มันติดนะเฮ้ยเรื่องนี้เรา fix มากคือ เรายึดติดกับมันมากห้ามเปลี่ยนแปลงเรา fix กับมันมากอย่างเงี้ยหรือจะแปลว่าซ่อมก็ได้เพราะซ่อมมันก็คือการขันน็อตขันสกรูนะครับหรืออีกอันนึงอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะแต่ก็จำไปเถอะนะครับ mend นะครับอันนี้ก็แปลว่าซ่อมเหมือนกันนะตรงนี้ไม่ต้องแปลนะวันที่เดือนนี้ชื่อคนคนนี้ Hunger เนี่ยมิสเตอร์จอห์นฮังเกอร์นะฮะอันนี้เป็นชื่อชื่อชื่อเอ่อน่าจะชื่อบริษัทโปเนี่ย ดี พี เอ โปนะครับน่าจะเป็นชื่อบริษัทซ่อมบำรุงอะไรแบบเนี้ยของของทาง ของทางการซ่อมแซมของช่างอะไรพวกนี้เนาะอ่ะเรามาดูเนื้อหาเลยนะครับ We have examined examine เหมือนคำว่า exam exam คืออะไร e exam การสอบใช่ไหมการ examine ก็แปลว่าการตรวจสอบตรวจตราตรวจสอบนะครับทีนี้ผมสอนเรื่อง tense นิดนึง นะครับถ้าคุณเจอคำว่า we we มันต้องเป็น we are ใช่ไหม we are examining อ่าเป็น verb examined เนี่ยเติม ing มันจะไม่แปลว่าเราได้ตรวจสอบพบว่านะมันจะแปลว่าเรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับอันนี้เรื่อง tense เนี่ยจำไว้เลยว่าถ้ามี verb ing นะครับมันคือกำลัง ing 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 มันคือกำลังสะดิดสะดิ้งอยู่ณเวลานั้นมันยังไม่เสร็จนะครับถ้าเจอ verb ing อย่างเงี้ยแล้ว verb ข้างหน้าเนี่ยเป็น verb to be นะครับให้รู้ไว้เลยว่ามันคือกำลังทำอยู่แต่ถ้าโครงสร้างแบบนี้นะอันเนี้ย verb เติม ed มันถือว่าเป็น verb ช่องสามนะครับ verb ed examined คือ verb ช่องสามแล้วมี verb to have อยู่ข้างหน้า have หรือ has นะครับอันนี้มันเป็น we ไง we มันใช้ have ถ้าเป็น she ก็ she has examined มันแปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่า perfect tense นะครับคือคือณปัจจุบันเนี่ยตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะย้ำอีกทีนะถ้าเป็น we are examined เอ่อ we are examining คือกูกำลังตรวจสอบอยู่ยังไม่เสร็จแต่ถ้า we have examined นะครับแบบเนี้ย have บวก verb ช่องสามนะครับ have have หรือ has บวก verb ช่องสามแสดงว่าเสร็จแล้วนะปัจจุบันอันนี้คือ tense นะครับเดี๋ยวพอพอคุณเริ่มเข้าใจจบคอร์สสามสิบวันเนี้ยแล้วพอไปตะลุยข้อสอบไปเจอเรื่อง tense จังๆจึ้งๆมันจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อที่มาเวลาใช้จริงมันใช้แบบนี้นะครับ The roof โอ้ roof นี่ พวกเราเนี่ยเวลาสอบเสร็จก็ชอบไป rooftop bar rooftop bar คืออะไรฮะ พวกหลังคาแล้วก็ดาดฟ้า rooftop คือดาดฟ้า roof เฉยๆก็คือหลังคา เพราะว่า rooftop ก็คือสิ่งที่มันอยู่บนหลังคาก็คือดาดฟ้า แต่ถ้า roof เฉยๆ sunroof อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหลังคาที่มันใสๆใช้รับแสงอาทิตย์ได้ในรถนะครับ ก็คือ sunroof นะฮะ roof เนี่ยก็คือ หลังคา roof of of ใช้บอกความเป็นเจ้าของนะครับ the king the อะไรดีวะ The Gulf of Thailand นะก็คืออ่าวไทย Gulf Gulf ก็คืออ่าว The Gulf of Thailand นะครับอ่าวไทยนะ The Land of Smile อย่างเงี้ยคือเป็นดินแดนแห่งแห่งความ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับดินแดนแห่งรอยยิ้มนะ เราก็จะแปลแบบนี้ก็ได้เหมือน The Land of Smile นะครับก็ The Roof of Mister Hanger นะครับก็คืออะไรครับ หลังคาแห่ง หลังคาแห่ง Hanger แห่ง Mister Hanger ก็คือหลังคาของ Mister Hanger อ่ะและอันนี้ สอนเรื่องของ grammar นิดนึง ถ้าเห็นอย่างเงี้ยครับเขาเรียก apostrophe s นะมันแปลว่าของนะแปลว่าของมันแปลยังไง มันจะแปลจากจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้ บ้านของ Mister Hanger เพราะฉะนั้นอันนี้แปลว่าอะไรครับ a roof of Mister Hanger's house นะครับ Mister Hanger apostrophe s house หลังคา ของ บ้านของ Mister Hanger โอเคไหมหลังคา ของ บ้านของ Mister Hanger นะครับก็คือพวกเราเนี่ยพวกเราก็คือทีมเนี่ยครับทีม ดี พี เอ Pro เนี่ยเข้าไปตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าไปตรวจสอบอะไร เข้าไปตรวจหลังคาบ้านของ Mister Hanger นะครับ located at นะถ้าแปลตรงนี้ไม่ออกนะ located แต่คุณดู at ตามที่เคยสอนไปแล้ว เห็นไหมมันก็เริ่มวนกลับมาเรื่องเดิมแล้ว in on at in ใช้กับกว้างๆนะอย่างเช่นทวีปประเทศนะครับ in Thailand นะแต่ถ้า on นะครับ on ใช้กับ ถนนนะครับใช้กับถนน แต่ทำไมอันนี้เขาใช้ at เพราะว่านี่ไง สิบแปด เนี่ย สิบแปด เนี่ยมันคือบ้านเลขที่นะครับ at เนี่ยใช้กับอะไรที่มันแม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบ้านเลขที่ไม่ต้องไปแปลนะ Daniel แปลว่าอะไรมันเป็นชื่อชื่อ Daniel Street นะครับเนี่ยสิบแปด ตรงนี้มันคือบ้านเลขที่ ถ้าไม่มีนะถ้าไม่มี สิบแปด มาก็ต้องใช้ on on Daniel Street นะครับ นะแต่อันนี้มันมีบ้านเลขที่ สิบแปด ก็ใช้ at ไปเลยนะครับ in London นะสังเกตไหมว่า in เราจะใช้กับอะไรครับเมืองนะอันนี้ London Creek นะครับอาจอาจจะเป็นชื่อเมืองเนาะเมือง London Creek ผมก็ไม่รู้มีมีอยู่จริงหรือเปล่านะแต่คำว่า Creek เนี่ยไหนๆก็ไหนๆเนาะจริงๆเอ่อเทคนิคเวลาทำข้อสอบบทความนะครับ เจอตัวใหญ่ๆไม่ต้องไปแปลเพราะมันจะเป็นชื่อเฉพาะของมันแต่ที่ผมแปลเพราะว่าต้องการปูพื้นที่แบบคุณแปลไม่ออกเลยอ่ะผมจะจี้มันทุกคำนะเพื่อให้เกิดความรู้มากที่สุดอย่างเช่นคำว่า creek เนี่ยมันคือ river ครับ มันมันแปลว่าลำธารแต่ว่ามันจะคือลำธารเล็กๆครับ River มันคือแม่น้ำใช่ไหมเออ small river มันก็คือลำธาร creek เนี่ยแปลว่าลำธารนะครับ The till till คืออะไร โอ้ อย่าบอกว่าพี่ศัพท์ยากจังเลยไปทำข้อสอบกอพอมานะลองดูร้านวัสดุก่อสร้างทุกจังหวัดทุกท้องที่ทุกภาคทั่วประเทศไทยจะต้องมีร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วมันจะมีคำนี้ครับ tills tills คือกระเบื้องนะกระเบื้องมุงหลังคา till นะไม่ใช่ศัพท์ยากเลยนะครับ เจอในชีวิตประจำวัน on the north west นะอ่ะ the north west คุณจะแปลว่าอะไรเหนือเหนือเหนือตะวันตกหรือตะวันตกเหนือ ผิดทั้งคู่ เราภาษาอังกฤษเราแปลจากหลังมาหน้า ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็สอนเรื่องของทิศไปเลยเผื่อมันออกนะเผื่อมันออกนะครับนะทิศเนี่ยมันก็จะมี สี่ ทิศหลักใช่ไหมข้างบนเราจะเรียกว่า north นะคนไทยจะออกเสียงว่า north แต่จริงๆต้อง north นะใครดูเอ่อเขาเรียกอะไรนะ หนังเรื่องเอ่อที่มันเป็นนึกก่อนที่มันเป็นมังกรมังกรแม่มังกรอะนะเออจำไม่ได้แล้วว่ะที่มันเป็นแม่มังกร เดี๋ยวก่อนแม่มังกร แม่มังกรดาเนริสดาเนริสทาเกเรียนดาเนริสเอ๊ะมันติดอยู่ที่ปากแต่ผมชอบเรื่องนี้มากนะ ที่มันมีแม่มังกรอะช่างแม่งเถอะ <laughs> ที่มันมีแม่มังกรเรื่องอะไรวะ The Witcher ไม่ใช่นะครับ อะไรวะ ช่วยช่วยช่วยเม้นบอกหน่อยผมเริ่มเนี่ยมันติดอยู่ที่ปาก Game of Thrones เออ <laughs> Game of Thrones นะครับ มันจะมีเขาบอกว่า The King in the North นะ The King of the North นะก็คือราชาเผ่าเหนือนะครับ ที่สัญลักษณ์มันเป็นหมาป่านะ แล้วก็อ่ะปั๊บนะครับ ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตก ทีนี้ไอทิศเฉียงเนี่ยครับอีสานอ่ะอีสานเราจะไม่เรียกว่า east north นะ เราจะเรียกว่า north east นะครับ north east ไอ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 เนี่ยคำหลักมันจะมาอยู่ข้างหลังนะ north east ถ้าตะวันตะวันออกเฉียงใต้เราก็จะเรียก south east นะครับ อี อี ซี อ่ะนะ Eastern Seaboard เอ่อ Southeast Asia เออไม่ใช่ อี อี ซี พูดผิด Southeast Asia ไอ SEA Game อ่ะ SEA Game เนี่ยมันย่อมาจาก เอส อี มา เอส อี คืออะไร เอส อี ก็คือ East South East A คือ Asia นะครับ SEA Game ก็คือ Southeast Asia นะเวลาเราเขียนเราจะเขียนอย่างนี้ เช่นเดียวกันเมื่อทะแยงมาอีกข้างนะถ้าตะวันตกเฉียงใต้เราก็จะเรียกว่า South West นะครับ South West South West นี่จะเป็นชื่อชื่อเมนูไก่ย่างประเภทหนึ่งนะไก่ย่าง South West นะครับมันมันเอาสูตรมาจากตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกานะฮะแต่ถ้านะครับ North West อ่าอันนี้คืออะไรครับ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ สังเกตว่าไอ้ East กับ West เนี่ยมันจะมาอยู่ข้างหลังนะวันนี้ได้ แปด ตัวแล้วนะ เรื่องทิศนะไม่พลาดแล้วนะครับ นะ north west side of side of ก็คือด้านนะครับด้านด้านข้างๆอ่ะ side เออเวลาเวลาฟุตบอลนะครับเวลาเตะออกไปข้างสนามเขาเรียกว่าอะไร offside แล้วกรรมการก็จะเป่าปี๊ดนะครับ offside ก็คือออกไปข้างๆ side of ก็คือด้านข้างด้านด้านฝั่งเออด้านฝั่งของ off อีกแล้วเห็นไหมด้านฝั่งของบ้านนะครับในด้านฝั่งของบ้านเนี่ยนะฮะข้างๆบ้านหรือหรือสักด้านหนึ่งของบ้านเนี่ยฮะ house บ้าน show considerable chipping and cracking throughout นะโชว์คือการแสดงถูกไหมโชว์คือการแสดงทีนี้ผมว่าข้อสอบถ้ามันออกโชว์มามันง่ายเกินไปครับมันเหมือนดูถูกสติปัญญากูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ออกโชว์นะความหมายเดียวกับโชว์คือตัวนี้ครับที่ความหมายเดียวกับโชว์แล้วมันออกได้คำแรก display นะอันนี้ทุกคนจะร้องอ๋อขึ้นมาทันทีเพราะว่ามันเป็นทับศัพท์ไปแล้วจอ display ก็คือจอที่โชว์ประมวลผลใช่ไหมว่ากล้องความจำเต็มหรือเปล่าอะไรแบบนี้อีกคำหนึ่งเขียนไปคุณก็จะร้องอ๋อ present อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้ว present เนี่ยมันแปลว่ามันแปลว่า present งานก็ได้มันแปลว่าการปรากฏก็ได้มันแปลว่าปัจจุบันก็ได้มันแปลว่าการโชว์ตัวก็ได้นะครับ present เหมือนเขาเราไป present งานน่ะก็คือเราไปโชว์งานถูกไหมเนี่ยมันเขียนเหมือนกันกับ present อ่ะ present ที่แปลว่าปัจจุบันเหมือนกันนะครับต่อมา indicate indicate ตัวนี้ก็ใช้ในวงราชการอย่าบอกว่าศัพท์ไกลตัววันหนึ่งบรรจุไปไม่ต้องบรรจุหรอกเป็นลูกจ้างก็ต้องใช้ indicate คืออะไรครับคือตัวชี้วัด เค พี ไอ อ่ะเออ เค พี ไอ I เนี่ย indicate นะครับก็คือตัวตัวชี้วัดตัวแสดงว่าคนคนนี้ทำงานดีหรือไม่ดี indicator เนี่ยเป็นตัวชี้วัดตัวตัวแสดงนะครับต่อมาคำคำนี้ครับเออมันยาวนิดนึงมาเขียนตรงนี้นะคำสุดท้ายออกศัพท์ได้ไม่เกินนี้แน่นอน demonstrate นะครับ demonstrate บางคนบอกว่าโอ้ยอันนี้มันจะยากเกินไปไหมพี่ไกลตัวไกลตัวบ้านมึงสิสมมุติอ่ะเฮ้ยเราอ่ะอยากเป็นศิลปิน อาร์ เอส Grammy เราอยากออกซิงเกิลกับเขาเฮ้ยมึงส่ง demo ไปดิคำว่า demo มาจากอะไรครับ demonstrate ก็คือการโชว์นะเป็นตัวอย่างเป็นคลิปตัวอย่างนะหรือว่าเป็นเพลงตัวอย่างที่มึงร้องอย่างนี้นะครับหรือว่าอ่ะภาษาภาษาอังกฤษคำว่าระบอบประชาธิปไตยคืออะไรครับ democracy democracy demo บวกด้วย crazy crazy ที่แปลว่าบ้า เป็นอะไรครับตัวอย่างบ้าๆนะครับจริงๆมันแปลว่าระบบตัวแทนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปว่าเราไม่ได้ไปโหวตเองในรัฐสภาใช่ไหมเราส่งตัวแทนเราไปโหวตแทนนะนะมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นการจำลองตัวอย่างเอาตัวแทนของเราไปโหวตกันในรัฐสภาอย่างเงี้ยเขาเลยมองว่ามันคือ demo นะครับเหมือนเป็นรูปแบบหนึ่งของการ demo นะฮะเนี่ยเป็นเรื่อง ใกล้ๆตัวทั้งนั้นไม่ได้ศัพท์ไกลตัวจริงๆมันมีอีกเป็น ห้าหก คำนะแต่ว่าผมว่ามันยากเกินแหละนะครับแต่ระดับนี้ออกข้อสอบกพได้นะ considerable อย่ายังไม่แปลนะครับเรามาตรงนี้ก่อน chipping กูไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ว่าเวลาเจอคำว่า and อ่าเราเราติวกันมาแล้วพี่แมงปอสอนไปแล้วว่าเจอคำว่า and เนี่ยความหมายมันก็จะเหมือนกับไอ้คำที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละ cracking cracking ที่สอนไปแล้วที่ผมเล่าเรื่องเม็ดกาแฟแล้วมันมีการ crack อ่ะ crack ถ้า second crack คือ crack สองครั้งคือคั่วเข้มนะครับเพราะฉะนั้น cracking มันก็ต้องความหมายเหมือนกับ chipping cracking มันแปลว่าแตกถูกไหมเพราะฉะนั้น chipping มันก็ต้องอะไรครับมันก็คือเหมือนแตกก็คือรอยร้าวอ่ะแตกร้าวอย่างเงี้ยแตกปริแตกร้าวเนาะ chipping มันก็คือพวกร้าวอันนี้ก็แตกเนี่ยวิธีเดาศัพท์ง่ายๆนะครับ throughout นะ throughout คืออะไร throughout ถ้า through เฉยๆอย่างนี้ก่อนเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นใส่ชุด see through through มันแปลว่าทะลุผ่านนะครับเอ่อถ้าเอ่อ through เนี่ยเฉยๆมันแปลว่ามองผ่าผ่านถ้า see through คือ คือชุดนอนไม่ได้นอนอ่ะเข้าใจใส่แล้วก็เห็นข้างในหมดเลยเนี่ย see through นะเขาเรียกว่าชุดนอนไม่ได้นอน out ก็คือออกมาอ่ะให้น้องนึกถึงภูเขาลูกหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเจาะอุโมงค์ไปปั๊บเราวิ่งเข้าไปแบบนี้เราเรียก through แล้วพอเราวิ่งออกมาได้ก็คือ out นะครับแบบนี้เราเรียกว่าอะไรครับผ่านตลอด เพราะว่าเพราะฉะนั้น throughout เนี่ยมันแปลว่าตลอดนะเหมือนอย่างเงี้ยผ่านตลอดผ่านเข้าไปได้ตลอดนะครับความหมายมันก็จะความหมายเดียวกับ all over นะ all over นะครับซึ่ง all over มันง่ายเกินไงมันเป็นทับศัพท์คนไทยก็ใช้แล้วตอนนี้ all over นะครับราคาที่ลดเนี่ย all over cover ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งไม่น่าออกกพแต่คำนี้น่าออก throughout นะครับแล้วมันอยู่ในคลังคำศัพท์ของ Oxford สามพัน ด้วยซึ่งกพชอบเอา Oxford สามพัน มาออกอ่ะทีนี้มาเหลือคำนี้ครับว่าเราจะแปลมันว่าอะไรนะครับ considerable นะฮะแน่นอนว่าเวลาเห็นคำ able ลงท้ายด้วย able able เนี่ยครับมันจะเป็น adjective นะมาขยายอะไรมาขยาย adjective ทำหน้าที่ adj อ่ะทำหน้าที่ขยายคำนามนะครับมาขยายไอ้คำว่า chipping and cracking เนี่ย chipping ก็คือการการร้าวการแตกนะ cracking คือการแตกนะทีนี้มันมันขยายความยังไงการร้าวการแตกโดยตลอดก็คือหลังคาเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่เท่าไหร่ก็คือทุกแห่งอ่ะมันร้าวมันแตกหมดมันอาจจะเก่ามันก็เลยต้องให้ อี ดี พี เอ เข้าไปซ่อมนะครับทีนี้ Considerable แตกร้าวมันคือแตกร้าวแบบอย่างไรเนี่ยอันนี้มันบอกใบ้ให้แล้วแตกร้าวโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้น considerable มันต้องมันต้องแตกร้าวเยอะเออความหมายมันจะต้องแตกร้าวเยอะเยอะมากนะครับ adjective ที่มาขยายเนี่ยมันจะต้องเป็นความหมายเยอะนะถ้าอันนี้ครับ intensive อ่ะ sive sive อะไรที่ ive เนี่ยก็เป็น adj เหมือนกันเป็น adj เหมือนกันนะครับ intensive นะไม่ใช่อย่างเช่นผมจะบอกว่าถ้าอยากเก่ง อยากสอบผ่านเดี๋ยวอนาคตคุณก็มาลง intensive course กับผมนะอย่างเงี้ย intensive แปลว่าอะไรแปลว่าเข้มข้นแปลว่าเจ้มจนนะครับสังเกต prefix ของมัน in in คือการเข้าไปถูกไหม in คือการเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น intensive ก็คือเข้าไปข้างในอย่างเข้มข้นน่ะเหมือนกับสอนแบบลึกซึ้งอย่างเงี้ยคือ intensive นะครับ ถ้าจะมีความหมายเหมือนกับ considerable ที่แปลว่ามากมากมายนะครับอย่างใหญ่หลวงอย่างมากมายอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช้ prefix ว่า in ให้ทายว่า prefix ว่าอะไรที่แปลว่าเยอะ ex extensive extensive นี่จะถูกเลยถ้าเป็น extensive นี่จะถูกเลยใช้แทน considerable ได้เพราะ ex คือเยอะอ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นคุณคุณคุ้นคำนี้ไหม expand อ่า ที่เราต้องหยุดโควิดอ่ะเพราะมันเป็นช่วง expand คืออะไรครับเป็นช่วงแพร่ระบาดเห็นไหมหรือ ex ex explorer นักสำรวจนะก็ต้องไปทั่วโลกก็คือกว้างถูกไหม extra นะครับในทีมเรามีสตาฟอยู่สามคนอย่างเงี้ยรับ extra มาเพิ่มอีกสองคนเนี้ยการเพิ่มก็คือการขยายขนาดมันก็มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้า extensive จะใช้แทน considerable ได้นะครับแต่อันนี้มัน intensive ไม่ใช่ แล้ว exclusive ล่ะ ไม่ใช่ exclusive แปลว่าเฉพาะนะครับเฉพาะพิเศษอย่างเช่น อนาคตผมอาจจะมีคอร์สแบบ exclusive อ่าเรียนกันแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเขาเรียก exclusive นะคัดเฉพาะคนหน้าตาดีเท่านั้นนะครับอุ้ยเผลอเฉลยไปแล้วเนาะเฉลยก็คืออันที่สามนะครับ substantial นะอะไรที่เป็นสิบสี่เป็น adjective เช่นเดียวกันกับอะไรที่เป็น o o นะ total o o ก็เป็น adj เหมือนกันนะครับ substantial แปลว่าเยอะแยะมากมายนะครับจะมี อีกคำหนึ่งนะครับที่ ความหมายเนี่ยนะครับ เหมือนกันกับ substantial นะครับ ก็คือเออเมื่อกี้สอนไปแล้ว extensive เนาะ extensive นะครับก็คือ ex แล้วก็ tensive เนี่ยความหมายเดียวกันเนี่ยกับ substantial นะครับ commercial อ่ะจริงๆอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยใครจบมหอการค้าเนี่ยห้ามตอบข้อนี้ผิดเพราะชื่อมหาลัยคุณจะมีชื่อนี้ commercial ก็คุ้นๆกับเฮ้ยเราจะทำ e-commerce ไหม e-commerce แปลว่าอะไรครับการค้าทางอิเล็กทรอนิกส์นะ commercial ก็คือเกี่ยวกับการพาณิชย์การค้าขายนะครับซึ่งมันก็คือ adjective เหมือนกันมันลงท้ายด้วย social นะครับ นะ อ่ะมีมีคำนี้อีกนิดนึงที่จะแถมให้เนาะไหนๆก็ไหนๆมันมีที่ว่าง เยอะอยู่ examine นะครับ examine ที่แปลว่าการทดสอบการตรวจสอบนะก็จะมีคำนี้อีกนะ อย่าบอกว่าอุ้ยคำนี้เป็นคำที่ไกลตัวเหลือเกินเป็นศัพท์ยากศัพท์สูง คุณเคยดูหนังแล้วมันมีตำแหน่ง inspector ไหมนักสืบ เพราะฉะนั้น inspected ก็เหมือน inspector อะแต่อะไรเตอร์มันจะเป็นคนนะครับ inspected ก็คือการตรวจสอบ inspector ก็คือผู้ตรวจสอบหรือนักสืบ หรือว่าตำแหน่งราชการเนี่ยผู้ตรวจราชการนะครับผู้ตรวจราชการเขาจะเรียกว่า inspector นะครับต่อมาอีกคำหนึ่งเมื่อมี inspector แล้วในหนังคุณต้องเคยเจอคำนี้ครับ investigate แปลว่าอะไรครับหน่วยการสืบสวนนะครับ ซี ไอ เอ อะไรพวกนี้น่าจะย่อจาก investigate นี่แหละหน่วยสืบสวนกลางนะครับ Central Investigate อะไรก็ไม่รู้นะครับ of America มั้งไม่ไม่แน่ใจย่อจากอะไร นะ investigated ก็แปลว่าอะไรครับการตรวจสอบการสืบสวนสอบสวนนะคดีอาญาคดีความลุงพงลุงพลอย่างเงี้ยก็ investigated ได้ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ศัพท์ไปทั้งหมดแล้วนะสามสิบห้าตัวถ้ารวมกับของเดิมถ้าคุณดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนนี้นะครับคุณจะได้ศัพท์ไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวซึ่งเป็นศัพท์ที่ ทรงพลังมาก นะไม่ต้องใส่สบงก็ทรงพลังได้นะครับเพราะว่าเป็นศัพท์ที่ผมสโคปให้แล้วว่าเนี่ยอยู่ในคลังคำศัพท์ที่ รูปประโยคที่มาของบทความอยู่ในเกณฑ์ที่ออกข้อสอบกอพอได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องนอกเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานซึ่งคุณได้ใช้ประโยชน์แน่นอนกอพเขาจะเลือกเรื่องพวกนี้มาออกหรือต่อให้คุณจะไปสอบ ไอ เอล ที โอ เอฟ เอล ผมบอกเลยบทความพวกนี้ทำให้คุณสอบได้หรือจะไปสอบสัมภาษณ์เข้าหน่วยงานเอกชนกูไม่เอาแล้วสอบราชการสิ่งที่ผมติวก็ยืนยันว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับอนาคตของคุณเองนะครับอย่าทิ้งเด็ดขาดนะผมขอเวลาแค่โอ้นี่ก็นี่ก็จะยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว ตอนที่คิดว่าจะทำโครงการนี้ตั้งเป้าไว้วันละห้านาที เพราะสำหรับผมเนี่ยถ้ามาปั๊บตอบนี้ปุ๊บห้านาทีผมก็เฉลยได้แต่สอนไปสอนมาอยากให้น้องๆพี่ๆที่ติดตามได้ประโยชน์จริงๆจากห้านาทีมันเลยกลายเป็นยี่สิบเจ็ดนาทีถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วผมจะทำอย่างเงี้ยจนครบสามสิบวันแต่ผมเชื่อว่า ถ้าคนที่ดูจนครบ บางคนอาจจะดูวนซ้ำวนซ้ำนะมันเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลกับชีวิตเขาแน่นอนนี่คือการติวภาษาอังกฤษที่ตรงประเด็นที่สุดแล้ว เพราะถ้าคุณไปติวสูตรไปติวเคล็ดลับมันทำได้แค่ห้าข้อแกมมาถูกไหมแต่ถ้าคุณสะสมแบบนี้วันละ ยี่สิบกว่านาทีแบบนี้ทุกวันเวลารถติดอะเวลาว่างอะคุณจะไม่มีเวลาว่างเฉลยวันละยี่สิบกว่านาทีเนี่ยฮะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วอะสามสิบวันวนกลับมาดูสองรอบสามรอบเนี่ยศัพท์ที่คุณจะได้ไปทั้งหมดรูปประโยคทั้งหมดแกรมมาทั้งหมดที่เจอในของจริงๆไม่อิงทฤษฎีเจอจริงๆเอามาให้ดูต่อหน้าเนี่ย มันจะซึมซับอยู่ในชีวิต นะครับแล้วมันไม่ได้แค่สอบกอพอผ่านเท่านั้นกอพอแค่ขี้ๆคุณจะไปทำงานบริษัทคุณจะไปสอบ TOEIC TOEFL มันคือสิ่งที่เอาไปต่อยอดได้ผมการันตีผมยืนยันผมมั่นใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือของดีเก็บให้ครบนะครับของดีและของฟรีมีอยู่จริงช่วยกันแชร์ด้วยขอบพระคุณครับผมพี่แมงปอครับ